สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับช่องละไมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับผ้าปูโต๊ะนะคะ ผ้าปูโต๊ะก็จะเป็นดอกประมาณนี้ เป็นดอกสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะ เราก็จะมาขึ้นดอกกันเลยนะคะ ดอกก็คือวิธีการขึ้นทำโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 เชื่อมห่วง โดยใช้ C นะคะ โซ่3เป็นหลักแรก 1 2 3 พอ1คอ23ครั้ง รวมโซ่เป็น24หลักนะคะ 2 3ได้24หลักแล้วนะคะ เราจะมาเชื่อม แถวที่1กันนะคะ โดยใช้ C นี่ค่ะ ขึ้นแถวที่2ด้วยโซ่3 1 2 3ถักพอ1คอ บนหลักถัดไป ถักพอ1คอหรือ F บนหลักถัดไปเป็นรวมเป็น3หลักนะคะ และใช้โซ่2กั้น แล้วก็ถักพอ1คอ อีก3หลัก ทำอย่างนี้จนได้8หลักนะคะ ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8ได้8แล้วนะคะ ก็โซ่2แล้วก็ C ที่ X C ที่โซ่3นะคะ ขึ้นแถวที่3 1 2 3พอ1คอบนหลักโซ่นะคะ ก็จะเป็น หลักคู่แบบนี้ แล้วก็พอ1คอตรงกลาง1หลัก พอ1คอ2หลัก ก็จะเป็นแบบนี้ใช้โซ่2กั้น 1 2 พอ1คอ2ครั้งบนหลักเดียว พอ1คอ1ครั้ง พอ1คอ2ครั้งบนหลักเดียว อันนี้คือการวิธีการขยาย แถวนะคะ ก็จะมีประกอบด้วยพอ1คอ1หลัก ถัก2ครั้ง ก็เป็น 1 2 3 4 5 แถวที่3ก็จะมี5พอ1คอนะคะ ค่ะนี่นะคะเสร็จ แถวที่3แล้วนะคะแล้วก็โซ่2ปิดงานที่โซ่3แถวที่4นะคะซึ่งโซ่3เป็นหลักแรก ก็ขยายกลีบเหมือนเดิมก็คือการถัก F ในช่องเดิม แล้วตรงกลางนี่ก็จะเป็น โซ่พอ1คอ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง หลักสุดท้ายก็ใช้เป็นพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียว ถักโซ่1 2กั้น พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียว พอ1คอ1ครั้ง พอ1คอ2ครั้ง พอ1คอ3ครั้ง พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียว นี่นะคะเราก็จะแบ่งเป็น1กีบ2กีบ3กีบ4กีบ5กีบ6กีบ7กีบ8กีบเนี่ยนะคะ แถวที่4ก็จะมีหลักทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 6 7 7หลักนะคะ แถวที่4เสร็จแล้วนะคะเรามาขึ้นแถวที่5กัน โซ่3เป็นหลักแรก ไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วก็พอ1คอในหลักเดิม1 2 3 4 5 โซ่2กั้น พอ1คอ2ครั้งในหลักเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็จะมีทั้งหมด 9 หลักนะคะ แล้วก็โซ่2กั้น เสร็จ 5 แถวแล้วนะคะ เรามาเริ่มแถวที่ 6 กันนะคะ โซ่ 3 เป็นหลักแรก 1 2 3 พอ 1 คอบนหลักเดิม พอ 1 คอบนหลักถัดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองดู 1 หลักเดียว แล้วก็ถัก 1 F 1 F 2 F 3 F 4 F 5 F 6 F 7 แล้วก็หลักสุดท้ายก็ใช้ F 2 ครั้งในหลักเดียวนะคะ โซ่2กั้นนะคะ ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ จะเสร็จแถวที่ 6 แล้วนะคะ โซ่2 เชื่อมแถวที่ 6 ใช้ C แถวที่ 7 เราไม่ต้องขยายแล้วนะคะ เราจะขึ้นโซ่ 3 1 2 3 เป็นหลักแรก แล้วก็ถักพอ 1 คอ 11 ครั้ง รวมโซ่ด้วยนะคะ เป็น 11 ครั้ง ใช้โซ่5นะคะ เป็นโซ่กั้น 1 2 3 4 5 แล้วก็ถักกลีบที่2ไปเรื่อยๆ กลีบที่3 กลีบที่4 ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ แถวที่7เสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มแถวที่8 แถวที่8นี้เราจะลดนะคะ ให้ถักโซ่2พอ แล้วก็ พอ1คอบนหลักถัดไป แล้วก็พอ1คอ 2 3 4 5 6 7 2หลักสุดท้ายนี่เราจะลดนะคะ เราวิธีการลดก็คือถักพอ1คอ ลด2ค้างไว้ก่อน พันหัวเข็ม จิ้มถักถัดไป ปลด2แบบนี้นะคะ แล้วก็รวบ โซ่5 1 2 3 4 5 จิ้มที่หลักที่3นะคะ ก็โซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ ลดหลักนะคะ ก็คือปลดทีละ2พันหัวเข็ม จิ้ม ปลดทีละ2แล้วก็รวบ 2หลักสุดท้ายนะคะ ให้ปลดลดหลักก็คือ ปลดทีละ2พันหัวเข็ม ปลดทีละ2แล้วก็ปลด3เลยทีเดียว แต่อันนี้หลัก ช่องนี้เราจะถัก โซ่2พอ1คอที่หลักที่3นะคะ และเราก็ ถักโซ่3 1 2 3 4 5 โซ่5นะคะ แล้วก็พอ1คอที่หลักเดิม โซ่2ค่ะ แล้วเราก็มาลดหลัก ปลด2พันหัวเข็มจิ้มปลด2นี่นะคะ กลีบที่1ถัก ช่องที่1ถักโซ่5อย่างนี้ กลีบที่2ถักแบบนี้ กลีบที่3เราก็จะถักแบบนี้สลับกันไปนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ กลีบที่1ช่องที่1ถักโซ่ กลีบที่2ช่องที่2จะเป็นตัว V กลีบที่3ก็จะเป็นโซ่ กลีบที่4ช่องที่4ก็จะเป็น V กลีบที่5ช่องที่5เป็นโซ่ กลีบที่6ช่องที่6เป็น V กลีบที่7ช่องที่7เป็นโซ่ กลีบที่8ช่องที่8เป็น V แถวที่9นะคะ เราจะขึ้นโซ่2คือการลดห่วงนั่นเอง ไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วก็จิ้มหลักถัดไป แล้วก็ถักพอ1คอ สองหลักถัดไป สองหลักสุดท้ายเนี่ยนะคะ เราจะเป็นการลดหลัก ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มลงไป ปลดทีละ2ค้างไว้ พันหัวเข็ม จิ้มลงไป ปลดทีละ2แล้วก็รวบ3ห่วงเลยนะคะ อันนี้ ช่องแรกเราเป็นโซ่อย่างนี้ เราก็ถักโซ่นะคะ1 2 3 4 5จิ้มห่วงที่1 1 2 3 4 5จิ้มห่วงที่2 1 2 3 4 5 แล้วก็ลดหลักนะคะ ลดหลักก็คือพันหัวเข็ม จิ้มปลดทีละ2พันหัวเข็ม จิ้มปลดทีละ2นี่คือการลดหลักนะคะ ก็ถัก F 1 2 3 4 5 2หลักสุดท้ายเราจะลดหลักนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม ปลดทีละ2 1 2 เหลือ3ห่วงให้รวบไปเลย โซ่2ตรงนี้เป็น V นะคะ เราจะทำพอ1คอ ไม่ใช่นะคะ1หลัก2หลักแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่3 1 2 3แล้วก็ทำอีก2หลักนะคะ1 2แล้วก็โซ่3นะคะ1 2 3แล้วก็พอ1คออีก2หลักนะคะ1 2แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วก็ลดหลัก1ปลด2รวบ3นี่นะคะ กลีบแรก ทำโซ่ กลีบที่2ทำพอ1คอ เว้นก็จะเป็น1 2 3ขาอย่างนี้นะคะ กลีบที่3ก็ทำเหมือนกลีบที่1ทำอย่างนี้สลับกันไปนะคะจนครบ จบแถวที่9แล้วนะคะเราก็จะสลับกันแบบนี้ แถวที่10นะคะ โซ่2ไม่ต้องแน่นนะคะ พอ1คอ รวบ1 2 3 2หลักสุดท้ายเราปลดนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งเกี่ยวขึ้นมาปลด2พันหัวเข็ม1ครั้งปลด2ปลด3เลย อันไหนที่เป็นโซ่เราก็จะถักโซ่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5จิ้มรูที่2 1 2 3 4 5จิ้มรูที่3 1 2 3 4 5ลด หัวลดหลักนะคะปลด2พันหัวเข็มจิ้มปลด2ปลด3พอ1คอ1 2 3เหลือ2หลักนะคะให้ปลด1ปลด2หลักปลด3หลักโซ่2ค่ะ แล้วก็พอ1คอ2ครั้ง โซ่3พอ1คอ2ครั้ง โซ่5 1 2 3 4 5ทำที่หลักช่องถัดไป พอ1คอ1ครั้ง2ครั้ง1 2 3พอ1คอ1ครั้ง2ครั้ง โซ่2แล้วก็ลด หลัก พันหัวเข็ม จิ้มปลดทีละ2พันหัวเข็มจิ้ม ปลดทีละ2ปลด3 1 2 3ทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ ถักโซ่ ถัก V แบบนี้เป็นการขยายเพราะเราลดตรงกลีบแล้ว มาขึ้นแถวที่11กันนะคะโดยใช้โซ่2ไม่ต้องแน่นหลวมๆพอ1คอ พอ1คอ1ครั้ง แล้วก็รวบนะคะ2หลักสุดท้ายนี่เราต้องรวบ1 2หลัก พันหัวเข็ม จิ้มลงไปปลด2พันหัวเข็มจิ้มลงไป ปลด2ปลด3แล้วก็โซ่1 2 3 4 5ช่องที่1 1 2 3 4 5ช่องที่2 1 2 3 4 5ช่องที่3 1 2 3 4 5ช่องที่4 1 2 3 4 5มาลดหลักนะคะ ปลด2ปลด2รวบ พอ1คอ ปลด พันหัวเข็มจิ้ม2ปลด รวบ1 2โซ่2พอ1คอ2ครั้ง โซ่3พอ1คอ2ครั้ง โซ่2พอ1คอที่หลักที่3โซ่5พอ1คอ ที่หลักเดิม โซ่2พอ1คอ2ครั้ง โซ่3พอ1คอ2ครั้ง โซ่2แล้วก็ ลดหลัก ปลด2ปลด2รวบโซ่1 2 3 4 5ทำสลับ กลีบที่1ช่องที่1ก็เป็นโซ่กลีบที่2ช่องที่2ก็จะถักแบบนี้ กลีบที่3ก็จะทำเหมือนกลีบที่1กลีบที่4ก็จะทำแบบกลีบที่2อย่างนี้นะคะ ค่ะแถวที่11เสร็จแล้วนะคะ เรามาทำแถวสุดท้ายกันนะคะโซ่2คอ1คอ รวบไปเลยนะคะคราวนี้ปลดทีละ2พันหัวเข็ม จิ้มปลดทีละ2มี3ห่วงรวบไปเลยนะคะ โซ่5 1 2 3 4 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 5 รวบนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มลงไปหลักแรก ปลด2พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มอีก1หลัก ปลด2พันหัวเข็ม จิ้ม1ปลด2ก็จะมี4ห่วงนะคะ ก็ปลดทั้งหมดเลย โซ่2 1 2พอ1คอ2ครั้ง โซ่3พอ1คอ2ครั้ง โซ่2พอ1คอ2ครั้ง โซ่3พอ1คอ1ครั้ง พอ1คอ1ครั้ง แต่หลักนี้เราจะทำปุ่มข้างบนนะคะ โซ่3พอ1คอในหลักตรงปุ่มนี้ทำเล็กๆนะคะ เล็กๆเลย นี่แล้วก็เราก็มาเกี่ยว2ห่วงนี้ นี่ค่ะ ปุ่มเราก็จะใหญ่หน่อยนะคะ พอ1คอตรงนี้ โซ่2 3 1 2 3พอ1คอ2ครั้ง โซ่2ทำรวบ 1 2 3รวบทั้งหมด 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 2 3 4 5 นั่นนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการต่อกันนะคะ